ดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ในเครื่องคอมกันเพิ่มยังไงไปดูกันฮะเครื่องมันไม่ธรรมดาเออมันก็ต้องเปิดแบบไม่ธรรมดา
อืม
ไอ้พวก เสียบปลั๊กยัง
สิบนะ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ไม่รู้ว่าที่อื่นเพิ่มยังไงนะแต่ว่าคอมเรามันคือเครื่องนี้
นี่
เราจะสังเกตได้ว่าถ้ามองมาเนี่ยเราก็จะเห็นทุกอย่างภายในเครื่องแล้วก็รวมถึงฮาร์ดดิสก์ด้วยที่ตอนนี้มีอยู่สี่เทราไบต์หนึ่งลูกแล้วทีนี้เราก็เลยจะเพิ่มเข้าไปอีกลูกหนึ่งแต่ว่าสังเกตดูว่ามันจะไม่มีพื้นที่เหลือแล้วก็คือจริงๆอ่ะไอฮาร์ดดิสก์เนี่ยที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยถ้าเราทำตกก็คือจบเลยนะคลิปเนี่ยไม่ต้องต่อให้เสียเวลาแล้ว
มันจะจบตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขาไปวางไว้โต๊ะหนู
รออ๋อมันก็ใช้ไม่ได้แล้วดิงั้นนะให้ถ่ายราคาเท่าไหร่เผื่อใครที่อยากจะซื้อไปอัปเกรดที่บ้าน
สองพัน
สองพัน ผิดสี่เทราไบต์นะสี่เท
สี่พัน
ผิดถ้าตอนนี้นะก็เอาง่ายๆว่าสมมติสี่เท สามพันกว่าบาท
อืม
หนึ่งเทพันกว่าบาทก็พูดอย่างนี้ก็คือหนึ่งเทนี้ไม่คุ้มนะยิ่งความจุเยอะราคาก็ยิ่งต่ำลงกว่าความจุอย่างเช่นหนึ่งเทราไบต์ หนึ่งพัน เกือบ สองพัน น่ะสองเทราไบต์นี่ก็ สองพัน กว่าเหมือนกันแต่ว่าถ้าสามเทสี่เทก็มันก็คือจำนวนหนึ่งตัวเท่ากันเนาะแต่ว่ามันแค่ความจุที่ได้ต่างกันเออมันก็เลยเหมือนกับว่าหนึ่งตัวสี่เทมันก็เลยทำได้ถูกกว่าอ่ะทีนี้เราจะอย่างนี้ปั๊บเราจะไว้ยังไงปั๊บ นี่ไม่ได้แต่ว่านี่เรามีอุปกรณ์เสริมเรียกอุปกรณ์เสริมที่เราไปโดมาจากเครื่องอื่นมันคือถาดใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เราจะใส่เข้าไปแทนตัวนี้แหละเราจะใส่
เอาเหรอ
ใช่หรือว่าจอออกปัจจุบันนี้จอไม่ได้ใช้เอาจอออกเราก็ใส่นี้เข้าไปหนึ่งอัน
อ่าเตรียมตัวที่จะมีอันใหม่เข้ามาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ไว้เพิ่มได้อีกลูกหนึ่ง
มาดูก่อนว่ามันเต็มยังไง
มันมันเต็มยังไง
ทำไมเพราะอะไรถึงต้องเพิ่มฮาร์ดดิสก์
อ่ามาดูกันดิสเราเนี่ยจะมีอยู่สองอันก็คือในส่วนของ เอส เอส ดี เราจริงๆเราเพิ่ม เอส เอส ดี ได้อีกหนึ่งตัวนะแต่ เอส เอส ดี เนี่ยก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้ความเร็วเราใช้แค่เก็บข้อมูลเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เอส เอส ดี ก็ได้
อืม
เรามาใช้ตัวฮาร์ดดิสก์ที่ราคาถูกกว่าในการเก็บข้อมูลซึ่งเนี่ยดิสก์แรกนะฮะนี่ตัวนี้คือฮาร์ดดิสก์ได้ดีอืมคือฮาร์ดดิสก์ลูกนี้มันเต็มคือถ้าเต็มกว่านี้มันมันจะใช้ไม่ได้ละ
อืม
เอส เอส ดี เหมือนกันถ้ามันแดงแล้วนะแล้วใครบอกคอมค้างคอมกระตุกเข้าเกมไม่ได้นะก็คือมาดูที่ตัวนี้ด้วยว่ามันเต็มหรือเปล่าถ้ามันเต็มก็คือใช่เลยให้เคลียร์ออกด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องเหลือพื้นที่ไว้ในการใช้งานด้วยนะครับ
เราจะทำอะไรกันก่อน
เอาจอออกก่อนโอเคมาดิคัตเตอร์มากรรไกรมานี่แหละหา หาอะไรมาเจอแถวนี้แหละเฮ้ยจริงๆเราเพิ่มนี้จบเลยนะเนี่ยเสียบไปปั๊บ
เขาให้ไหม
ฮะ อันนี้เอาไปทำอะไร
เอาไว้ test เกมเดี๋ยวได้ใส่ตัวใหม่อีก
เอาไป test เกม
เกมก็ไม่ได้
อ๋อ
test
ช่วงนี้เกมก็ไม่ได้ test ซะด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเอาจอออกก่อนนะฮะ
เอ้ย
นี่คือคือจอมอนิเตอร์นะก็คือจริงๆถ้าเทียบก็คืออย่างจออย่างเงี้ยมันลักษณะเดียวกันมีบอร์ดอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเป็นจออ่าแต่ว่าอันนี้คือย่อส่วนมาเป็นอย่างนี้คอมนี้เคยเคยแบบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบค้าง
มีแต่แบบปิดแล้วไม่ดับ
เอา
ใช่
ปิดแล้วไม่ดับ
ใช่มันชอบไม่ดับอ่ะ
เขาเรียกว่ามันเกิดมาเพื่อออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอา อันนี้แล้วมีแผนต่อไปที่จะเปลี่ยนน้ำไหมคะนี่
เดี๋ยวรอดูอันนี้ต้องรอติดตามต้องรอติดตามนี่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 ก็บอกเป็นวิทยาทานสำหรับใครจะทำชุดน้ำเปิด
อ๋อ
แล้วใส่น้ำพาสเทล ที่มันเหมือนพอใช้ไปจริงๆอ่ะไม่นานนะแค่ไม่กี่วันอ่ะหลังจากที่ใส่ไปอ่ะแล้วมันก็เริ่มแยกตัวตกตะกอนก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยใครที่ใช้แนะนำสีใสถ้าเป็นสีสีก็มีโอกาสที่สีจะแยกตัวจากน้ำได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนะไปซื้อน้ำยาหล่อเย็นรถมอไซค์รถยนต์อ่ะมาใช้เขาเขาบอกว่ามันแรงไป ถ้าไม่ผสมนะแต่แต่พี่พี่ใส่พี่ไม่สน
อ๋ออ่า แรงแรงดีนะ
เขาบอกว่ามันจะกัดแต่ว่า
โอ้ยนะเครื่องข้างล่าง
ก็ไม่เห็นร้องมันอะไรนะมันก็เงียบดีนะ อีกอย่างคือน้ำยาหล่อเย็นพวกนั้นอ่ะจะไม่ตกตะกอนไม่แยกสีจากตัวน้ำอันนี้คือข้อดีเลยอ่ะทีนี้เราจะยกไหม
พี่ยกเลย
เราจะยกใช่ไหมพี่ยกก็พี่ไม่ใส่คืนได้ไหมพี่ยกลงก็ได้อยู่ อืมปั๊บน่าเรียบร้อยโหดูอุ๊ยอันนี้รู้ไหมรู้ไหมรอยอะไร
เฮ้ย ไอ้นั่นเหรอหม้อน้ำเหรอ
ก็คือลมจากไอตัวหม้อน้ำอ่ะก็คือพัดลมที่เป่าหม้อน้ำแล้วก็ออกไปด้านหลังอ่ะเป็นรูๆเลย
อ่าเขาเรียกอะไรร้อนเหรอหรือว่าอ๋อฝุ่น
ฝุ่นฝุ่น ก็คือมันคือฝุ่นที่มากับเนี่ยนะ เนี่ยฝุ่นลมแรงดีลมแรงดีผนังเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างผุนนะ
ไม่ใช่ พี่บอลหนูขอยืมด้วย
ใช่ โอ้ อย่างไกลอ่ะ อุ้ยอุ้ย อะไรวะ
ทำไมมันเบี้ยวอ่ะ
เอ้า
ถึงไหมคะสายแล้วถึงไหนแล้วคะ
เอาเราใส่เสร็จเสร็จแล้วนะเดี๋ยวแค่เอาสายมาต่อเหลือสายไฟมาต่อ สายซาต้าก็มาแล้วนี่ ครับซื้ออีกลูกหนึ่งมาเสียบได้เลย อันนี้แล้วก็มีอะไรที่เราต้องแก้นะสายเปิดปิดใช่ไหม
ปุ่ม power
อยากให้ปุ่มเปิดอยู่ไง
เอาที่มันเห็นง่ายๆ
ฮะ
แบบฝังแบบฝัง
ฝังเลย จะอยู่อย่างนี้เลยโอเคไหม
อ่า
เราไปหาหัวอะไรมาใส่กันแหละตุ๊กตุงตุ๊กตุนอะไรอย่างเงี้ยแบบกด ปั๊บ
มีอยู่อันหนึ่ง
อืม เดี๋ยวคืน เป็ดเอาเอ้เป็ดหัวเหลืองๆอะไรไหม
อ๋อ พี่บอลขออันนั้นอ่ะ ขอตุ๊กตาที่อยู่กับขวดยาดม แกะไม่ได้
มันหักได้
โอ้โห พี่บอล ใจร้ายมาก
ทำได้อะภาษาไม่เอา
อุ้ยนี่นี่ได้เลย นี่จิ้มตูด
เห็นหลังอันนี้
ฮะ
เห็นหลังอันนี้
เอาตูดไปติดไว้ตอนเปิดก็คือจิ้มตูด ได้อันนี้ได้
มีตัวอะไรน่าสนใจไหมคะ
เนี่ยน่ะตุ๊กตาฟ้าเนี่ยเต็มไปเนี่ย
ไม่ได้
จริงเนี่ย
เอาไปทำอะไรคะ
ตัวไหนดีอ่ะ ไปทำปุ่ม power
เนี่ยเนี่ยของพี่บอล
อะไรของพี่บอลเอาไหม
อืม
ใครกินก๋วยเตี๋ยวเปล่า
อันนี้มาจากไหนอ่ะ
เอาลูกเอาลูก
อ่า
เอาลูก
เออว่ะเอาแคโล
พี่บอลสวัสดีนะ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็เพิ่มปุ่ม
ใช่
power ต่อไปค่ะ
ยกขึ้นคืน
นี่มันมีอ่องด้วยนะ
เสร็จแล้วต่อสายเสร็จเก็บสายให้ด้วยนี่เก็บสายให้ด้วยอ่าเหมือนเครื่องลูกค้าเลยอ่ะเก็บให้อย่างดีปั๊บแล้วทีนี้
ตอนแรก
อ่ะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันเปิดเครื่องไหนไหนไหนลองเปิดให้ทุกคนดูหน่อย
นะ ให้หนูเปิด
อ่ะเปิดเองกันเลยนี่ปุ่มเปิดเครื่อง
นี่เราทำใหม่แล้วจากตอนแรกที่ติดสาย
เครื่อง เครื่องมันไม่ธรรมดาเออมันก็ต้องเปิดแบบไม่ธรรมดา ไอ้พวก เสียบปลั๊กยัง
หยิบหยิบนะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เปิด power สาม สอง หนึ่งปั๊บ
พี่หมอ นิ่งกรึบ ตอนเนี้ยนิ่งเลย ตอนนี้นิ่ง
อ๋อนี่นี่เสียบอันนี้ผิด อืม เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บน่า
นี่ละนี่ละ
เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพามาล้างท่อล้างท่อ
อ่า
อืมเดี๋ยวมารื้อท่อออกแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
One minute later.
มาแล้ว ปั๊บ ปูปั๊บนี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูดิสมาดูดิสมีดิสเพิ่มขึ้นมาไหมพี่ว่าไม่มีอะพี่ว่าไม่มีพูดว่ามีไหมไม่มีนะ
มาแล้วนี่ องค์ละ
เฮ้ย
อุ้ย หายไปเลยไม่ใช่แค่ไม่มาดิสเก่าก็หาย
จริงหายไปสองลูกเลยดิสใหม่ก็ไม่มาดิสเก่าหายอีก
รับได้
<laughs> ก็เมื่อกี้ restart เครื่องใหม่อ่ะเราก็เห็นตัวลูกเก่าก็คือตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับที่ความจำมันเต็มเนี่ยแต่ลูกใหม่ยังไม่ขึ้นก็สำหรับใครที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เข้าไปนะครับก็คือมันยังไม่ได้เปิดดิสก์นะครับก็ให้ไปคลิกขวาที่ Start อ่า Start Windows ตัวนี้คลิกขวานะแล้วก็ไปที่ Disk Management ไปปั๊บ นี่เราจะเห็นดิสใหม่นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา นี่ อันนี้คือดิสใหม่ของเราที่เป็นสีดำเนี่ย เราคลิกขวานะฮะ กด new ไปเลย เราก็เน็กเน็กเน็กไปเลยฮะสำหรับตัวไดเนี่ยมันมันเลือกได้ว่าจะให้ดิสใหม่เป็นไดอะไร แต่ถ้าเรียงตามลำดับมันก็จะเป็น C D E อ่านะครับ ก็กด next ไปที่เป็นได E เราสามารถตั้งชื่ออะไรได้นะ แต่ว่าชื่ออะไรก็ไปตั้งทีหลังเอาก็ได้ปั๊บเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นเป็นสีฟ้า นี่ขึ้นมาแล้ว โอเค นี่เราก็ได้ดิสใหม่อ้าวพื้นที่เต็มเปรี้ยเอ้ย พื้นที่ว่าง
อ่า
ว่าง เออ คือแบบเอาไปเลยอีกสี่เท อ่า เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าใครที่เอ้ย มีเครื่องอยู่ที่บ้านเนี่ย มีคอมอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรยากอย่างนี้ไง ก็คือสำหรับคอมที่มีอยู่เนี่ย มันมีพื้นที่ที่ให้ใส่ฮาร์ดดิสก์อยู่แล้ว เราแค่เปิดด้านหลังออกมาเนาะ ก็แล้วแต่เครื่องเนาะ แล้วแต่เคสว่าแต่ละอันเนี่ยมันจุดใส่ฮาร์ดดิสก์ก็จะต่างกันออกไป แต่ว่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นถาดสไลด์เนาะ แล้วก็ตัวถาดออกมาใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็สไลด์เข้าไปแค่นั้นจบเลย หรือบางทีบางบางเคสก็อาจจะต้องใช้น็อตยึดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ง่ายๆ เสียบสายสองเส้นก็คือมีสายไฟเลี้ยงที่มาจาก power supply ก็คือสายไฟเลี้ยง SATA นะครับ เสียบไปหนึ่งเส้น แล้วก็สาย SATA ที่ถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นต่อลงบอร์ด ก็คือตัวนี้ที่ต่อจาก SATA บอร์ดนะครับ มาเข้าที่ตัวฮาร์ดดิสก์อ่ะแบบนี้พอเข้าไปปุ๊บอ่ะถ้าอย่างเป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่เนาะ มันก็ยังไม่ขึ้นเหมือนที่เราเสียบไปเนี่ยก็มากด new volume ใหม่ เพื่อสร้างไดรฟ์ใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้เลย เดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปสำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวมีต่อ เดี๋ยวมีต่อ เออ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม BONMECOM ทู ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนหรือ <laughs> กับ BONMECOM ทู จัดให้ผม